โอเคก็สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Roblox กันเองและแน่นอนสร้างบ้านหลังเดิม
อืม
ว้าวเราเจอสายเติมด้วยแฮะ แล้วเราจะหมุนเล่นทำไมเนี่ย งั้นเราเอาบ้านเลขที่สิบสี่แล้วกัน เราจะสร้างบ้านสระว่ายน้ำเหมือนเดิมนะคะและสีอะไรท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมจำได้ก็คงจะรู้ว่าเราทำสีอะไรนะครับ โอเค เราจะล็อกประตูสีชมพู และตอนนี้น้องเราเล่นเกมอื่นอยู่นะคะใช่ไหมครับจูเนียร์
ใช่ค่ะ
จูเนียร์ไม่ได้เข้า Roblox กับเราเราก็เลยต้องมาลงคลิปคนเดียวและใช่ ชื่อคลิปวันนี้ก็คือชีวิตประจำวันในเกม Roblox เหมือนเดิม ตอนนี้ก็สองเอ้ยหนึ่งทุ่มแล้วนะคะหนึ่งทุ่มทำไมมันมืดจังเลย
โอ้อย่างแม่นยำ
เสียงเข้าจ้ะเด็กๆเงียบๆจ้ะพี่ทำ YouTube อยู่ มันมีเสียงเข้านะคะเพราะมีเด็กมาเล่นอยู่หน่อยค่ะแล้วก็มีผู้ใหญ่คุยคุยกันอยู่
โต เล่นเกม
และมีผู้ใหญ่คุยกันด้วยค่ะทำให้ เสียงมันเข้า นั้นตอนนี้ ไปดูไปดูดีกว่ามีอะไรให้ทำบ้าง ดูน้องหมาหรือไม่เอา อะไรเนี่ยจดหมายไม่เอา
อืม
ไม่เอาไม่เอา
ตัวเล่นเก็บถั่ว
อันนี้แหละ เพื่อนดีกว่า
โตขยับไม่หน่อย
ด้วยความที่เอ๊ะเราไม่ได้ใส่ป้ายนักเรียนเราลืมเลย โอเคนะคะเราก็ใส่ป้ายนักเรียนแล้ววันนี้น้องไม่อยู่แล้วอะแฮกเกอร์มาจากไหนเนี่ย ฉันไม่ใช่นักแฮกซะหน่อย เอิมแค่นี้ดีกว่าจบการเล่นคอมนะไม่ใช่จบคลิปนะคะอาย ชีวิตประจำวันใน Roblox มันแสนน่าเบื่อ
โต
น่าเบื่อน่าเบื่อ
มาขึ้น Roblox มา เขาไปที่แอป Roblox
เงียบๆครับจูเนียร์
โตเล่นเกม
และแน่นอนเราจะมาทำอาหารกลางคืน <laughs> ทำอาหารกลางคืนมีด้วย โอเค โอเคทำอาหารกลางคืนเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้ว อืม กินยังไงดี นำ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  อืมอืมอร่อยโอ้ยหมดแล้ว อืมไม่ไม่ค่อยจะเนียนเพราะเราขี้เกียจนะแล้วเรามาทำอะไรตรงนี้แล้วจากนั้นเราก็จะมาล้างจาน คือวันนี้น้องเราไม่อยากจะทำคลิปด้วยแล้วก็เลยล้างจาน ล้างจานล้างจาน คือท่านผู้ชมคงจะ ได้ยินเสียงเข้านะคะว่ามีเด็กสองคนมาเล่นหน้าบ้าน น้องเราน้องน้องชายคือเนี่ย แต่ตอนนี้น้องเราก็ไม่อยู่นะคะ
เราเล่นอีกแล้วสิ
วันนี้วันอาทิตย์ตอนนี้กี่โมงตอนนี้ ตอนนี้
เล่นเกมถั่วสินะ เล่นเกม ก็
น่าจะ
แต่ว่าไม่
สี่ทุ่ม
ฮะ
น่าจะสี่ทุ่มค่ะ คงจะสี่ทุ่มแล้ว ล้างจานเสร็จแล้ว
โตเล่นเกมถั่วเถอะนะ
ดีมาก
มา
เดินอ้าวลืมปิดน้ำ
นะโตนะ
แล้วก็เอาจานเก็บใส่ตู้เย็น เก็บไม่ได้สักที เก็บได้แล้วค่ะ ว้าวน้องเราดู TikTok อยู่นะคะ
สีแดงแล้วเหรอ โตเล่นเกมถั่วเถอะนะ
อืมวันนี้วันอาทิตย์
เอาโตซื้อใหม่เหรอ
โอ้โหจูเนียร์เงียบๆหน่อยครับพี่ขวัญลงจูเนียร์ครับ
เอาโตมาเล่นแบบ นี้
จูเนียร์ครับ
เอาโตเอาโตไม่มี Robux นะ เอาไปที่แอป
จูเนียร์เงียบๆครับ พี่ขวัญทำคลิปอยู่ครับ
ลบ
อ่ะตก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 ไอ้ตกบันได
เอาโตไปเล่นที่บ้านนะโตเถอะนะ ไม่ นะ ยังไม่มีที่นอนเลยอ่ะ
ออกมาข้างนอกสักพักดีกว่า
เอาโต บอก
โอ้ว้าว
บอกเกมนี่นาเจอแล้ว โตไม่เล่น Roblox แล้วโตไม่มี Robux ใช่ไหม โอ้เพื่อนมันบอก
โอ้ยตายคือถ้าท่านผู้ชมเห็นในพวกนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ
ที่นี้มัน
เราก็แค่เข้าไปเอาข้อความออกนะคะมันมีข้อความเราก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เราทำคลิปอยู่มันจะมีข้อความ
มวย
ไม่ได้ค่ะ คือมันไม่สะมันห้ามมีข้อความนะคะ
โต
เออทำไมภาพมันมืด
ไม่ได้แล้ว
ทำไมเออเรารู้แล้วว่าทำโอ้โหมีติดบั๊กติดบั๊กโอ้โหหาได้ได้เรารู้ว่าทำไมหน้าจอเรามืด
โต
เพราะว่า เรานั้นน่ะ ลืม
ไม่อยากให้
นั้นน่ะลืมว่า
อย่างนี้เลย ซื้อที่เสียตัวไป
ถ้าไปชนกับ เราไปชนกับอะไรนะ ชนกับเตาเผาโอเคเตาเผา เอ๊ะ ทำไมมันมีเด็กมาอยู่ตรงนี้เนี่ยเตี้ยๆเด็กเขาเตี้ยมากเลย
หรือเปล่า
คงไปดูเด็กด้วยนะ เราจะเข้ามาเพื่ออะไร เอ๊ะ ภาพทุกอย่างมันมืดไปหมดเมื่อกี้ฉันฉันฉันเพิ่งมาลงศพไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ แล้วที่นี่ เอ๊ะ เมื่อกี้ภาพมันมืดอยู่ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย อยู่ดีๆก็มาโผล่โรงพยาบาลเฉย มาโผล่โรงพยาบาลเฉย อะไรเนี่ย อะ เจ็บ เจ็บขา ขอขอนั่งก่อนเจ็บขา ทำไงดีเนี่ย โอเค งั้นไม่เป็นไร งั้นเราเราว้าวกลับบ้านไปเลยก็ได้อะเจ็บ โอ้ยเจ็บ เจ็บจังเลยไปส่องกระจกดีกว่าว่าเราเป็นอะไร
ง่าย
เฮ้ย มีคนมาเคาะประตู ทำไมอ่ะเราหายไปแล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงคนเคาะประตูนะ แต่ถ้าท่านผู้ชมไม่ได้ยินไม่เป็นไร มาส่องกระจกมาดูหน้าตัวเองดีกว่ามันเป็นยังไง อืม เออ อะไรเนี่ย เอ้ย อยู่ดีๆก็เป็นเพจก็ไปนอนโรงพยาบาล ถึงว่าแล้วทำไมขาฉันเจ็บขาฉันเพลงแน่ ขาฉันพลิกแน่เลยเนี่ย แต่ขาพลิกมันไม่ควรเป็นอย่างนี้สิวะ แล้วฉันจะไปโรงเรียนยังไง เฮ้ยหกโมงเช้าแล้วไปไม่ทันแล้ว อะ มันเกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วฉันจะไปทันยังไงเนี่ย
โอ้ย
ฉันคิดว่าฉันขาพลิกแล้วนอนโรงพยาบาลเนี่ย แล้วก็สงสัยมันก็ขาพลิกมันจะนอนโรงพยาบาลได้ไงนะ แล้วขาพลิกจะไปนอนโรงพยาบาลได้ไงเฮ้ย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 อะไรอะไร
เออ
เราจะตี
ไม่รู้ยังไม่ได้
แล้วคุณจะตามฉันมาทำไมเนี่ย
ไม่รู้เด็กโอ้โหดูเยอะ ฟรีไฟดู บอยไม่รู้
ไว้ตายฉันฉันฉันส่งการบ้านหรือยังเนี่ย นี่แผ่นแรกของฉันเลย อืม เอ๊ะฉันไม่ได้นั่งตรงนี้ฉันนั่งตรงนี้ ฉันจำได้สนิทว่าฉันนั่งตรงนี้ แล้วคุณมานั่งบังฉันทำไมคุณไม่ใช่นักเรียนเนี่ย อืม คะแนนยังต่ำเหมือนเดิม แต่คราวนี้ลดไปเลย แล้วทำไมคะแนนฉันได้สี่ฉันต้องแก้สอบเหรอ คุณครูคะ คุณครูคะวันนี้หนูขอลางานหนูขอลานะ คุณครูหนูขอลาได้ไหมคะลาลา ลาลาลาหนูขอลาอ้าวครูหายอีกครู
อุ้ย ยิงคนเดียวได้เลยอ่ะ
วันนี้หนูลานะคะ
อุ้ยดูดิ
ถ้าหนูเป็นนักเรียนก็ขอลานะคะ ถ้าหนูเป็นนักเรียนก็ขอลาค่ะ ล็อกเกอร์อย่าลืมปิดเดี๋ยวโดนปล้นของในล็อกเกอร์
เล่นเกมอื่นได้ไหมเราเบื่อแล้วว่า
วันนี้หนูขอลาชนอีกอ่ะหัวฉัน ว่าไปดีกว่าปั่นจักรยานฉันฉันเดินไม่ฉันมาทาง ถูกทางหรือเปล่า
เอาตัวเล่นเกมเดิมนะ เดี๋ยวเราจะเล่นให้ชนะให้ดู
ขาไม่ปวดมากแต่หน้าตาฉันบวมหมดเลยอ่ะ
อัพตัวทำไมโง่ ดูดิ
หน้าฉันบวมหมดเลยอ่ะ ทีนี้ฉันอยู่ยังไงเนี่ยพี่น้องก็ไม่มีน้องเราวันนี้อะ
ตัวอาอู เว้ย
น้องเราวันนี้ไปต่างประเทศไปอยู่ประเทศเอออังกฤษมั้ง
ปีศาจ ผู้ต้องการแต่เราวีครับ ต้องการอะไรปีศาจโทษ
เราต้องแก้แล้ว
เอาตัวเล่นเกมเดิม แน่นอนเราเรามั่นใจเราชนะแน่
โอ้ย
นะตัวเล่นเกมเดิม มั่นใจเราชนะแน่
ฉันเจอแล้วฉันเจอฉันเจอแล้วนี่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 ไงนี่ไงโอ้ยเจ็บ
ไม่น่ายิงมั่วเลย
เดินสะดุดขาโต๊ะ
เพื่อนของคน
โอ้ยแล้วฉันจะนั่งแบบนี้ไปเพื่ออะไร
เอ้ยเอ้ย
ฉันจดตามดีกว่า
เอ้ย
แล้วค่อยเอาไปทำในคอม
เอาตัวเล่นเกมอื่นได้ไหมเออเอ้ยตูไม่ต้อง
โอ้ย
เห็นไหม ตรงกลาง
หืม อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เกือบเกือบโอเค
แหมก็ยาวเชียวเนาะ
ทำไมเนี่ย
แต่ทีนี้ฉันจะ ส่งงานครูทันไหมเนี่ยโอ้ยตายเลยส่งงานครูไม่ทันแน่เลย
อันนี้ดีกว่า
ทันแหละทันแหละทันแน่นอนทันทันทัน
ไม่น่ายิงมั่วเลยตู้
เออทันทันทันเออโอ้ยปิดทีวีก่อนปิดทีวีก่อนปิดทีวีก่อน
เอาตู้เล่นเกมเดิมว่าตัวต้องชนะ
แหม กว่าจะปิดได้
นะ
วันนี้ลาไปทำข้อสอบ
เฮ้ย
บ๊ายบายบ๊ายบายเลยยามหมดเร็ว
อัด
เร็ว
เจ็บ ตรงบันได
นี่มันนะ
โอเคจากนั้น โอเค
ระวังตกแตกเด้อหาเด้อ
ตัวเล่นเกมเดิมนะ
จากที่โจทย์แล้ว
ตัวเล่นเกมเดิมนะ
โอเคจด จดจด โอเคโอเคโอเค โอ้ว้าว มีเสียงเด็กเข้าเลยค่ะท่านผู้ชม คือก็กะจะทำให้มันกลายเป็นชีวิตประจำวันนะเนี่ยแต่แต่แต่เราก็ต้องพูดแบบนี้บ้างนะคะเพราะเสียงเด็กมันเข้าชีวิตประจำวันมันดีตรงไหนแล้วใช่ ดูหน้าเราสิ ดูหน้าเรา
ไปไปล้มอะไรมาเนี่ยพี่ขวัญ
โดนรถชนมามั้ง พี่คิดว่าขาพลิกนะเนี่ย โดนรถชน
โอ้พี่ได้สีทองมาเลย
พี่คิดว่าขาพลิกนะเนี่ย โดนรถชน รถชนพี่คิดว่าพี่คิดว่าขาพลิกนะแต่พี่ไม่เห็นรถสักคันเลยตอนนั้นน่ะ
อาร์ โอ วี
ตอนนั้นพี่ไม่เห็นรถสักคันเลย ไม่เห็นมีสักคันแล้ว ขาพลิกตกหลุมศพขอ ดูสีหน้าตาพี่เละหมดเลย เอ๊ะ ข้อข้อสอบโอเคโอเค
ทั้งหมดนี้ก็ได้แล้วเหรอ
โอ้ไม่นะ อ้า <laughs> ข้อสอบฉัน ต้องแก้แล้วครูก็ให้ข้อสอบอย่างยากเลย เขียนเสร็จแล้วไปปริ้นมาดีกว่า อ่ะ ว้ายตกนั่งเก้าอี้พอดี เอ่อแป๊บนึงนะคะขอไป ขอไปเปลี่ยนเสื้อก่อนวันนี้ลา
ถ้าเธอยอมเล่นให้แต่ยอมแบบขนม
เออ
ไม่เจอเฮ้ยประตูได้เงินโคตรเยอะเพชรก็เยอะมากแต่เงินน้อยกว่า
โอเคหยิบหยิบก่อนหยิบก่อนหยิบก่อน โอเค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 โอ้ได้แล้วโอ้เกือบตกบันไดแล้ว อืม อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ แล้ว เราไป โอเค ไอ้ย่า วันนี้ทำคลิปคนเดียวเหงาหงอยไม่ค่อยมีคนมากวนก็ดีแล้ว ปั่นจักรยาน จักรยานคันสีเทา หน้าจอยังมาติดบั๊กได้อีกเนาะอ่ะเอาโหติดบั๊กจริงๆ
ฟาได้แล้ว
โอเคมีเสียงเด็กเข้าใช่ไหมคะท่านผู้ชม ถ้างั้นท่านผู้ชมโหวตเลยว่าจะให้เด็กคนนั้นโดนตีหรือจะให้เด็กคนนั้นอ่ะโอ้โหหน้าจอติดบั๊ก
เอ้า พันแผลอีกละ
ผ้าพันแผลอะไรพี่พันนานแล้ว มันยังไม่หายเลยพี่เพิ่งเป็นวันนี้เองเนี่ย
อ่าฮะ
อืม ซื้อกาแฟดีกว่าโอ้โหจะปั่นเข้าร้านทำไมไม่ต้องซื้อแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้โดนแล้วนะ
นี่ไง ร้าน มันน่าจะมีเครื่องปริ้นอะ ฉันก็ชอบปั่นเข้าจังเลย
โอ้ย
เอิมเครื่องปริ้นอยู่ไหนเครื่องปริ้นอยู่ไหน โอ้ปริ้นเสร็จแล้ว เราจะข้ามตอนปริ้นนะคะเพราะเราไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไป
เฮ้ยเล่นทั้งสองอันเลยเนาะเมื่อกี้
แล้วเราขึ้นมาทำอะไรทำเพื่ออะไร ถ้าขับบุ๊กเปิดวันนี้เราจะแต่งตัวให้สุดรวยไปเลยนะคะถึงไม่จะเป็นนักเรียนก็ตามแต่ถ้า ฉันจะเอาไฟนักเรียนออกเพราะว่าอัดฉันลาฉันลาไม่ใช่ลาป่วยนะคะลาออกค่ะ แล้วจักรยาน เสกแม่งเลย ฉันฉันลาฉันไม่ได้ลาป่วยนะคะฉันลาออกค่ะ ไม่ใช่เพราะลาเฉยๆนะคะ แล้วท่านผู้ชม
ได้
ท่านผู้ชมนั้นไม่ต้องสงสัยว่าทำไมฉันพูดว่าลา ลานี่คือลานะคะ
เยอะมาก ก็ลา
ลาไม่ใช่ลาป่วยแต่เป็นการลาออก
อัปตู เล่นเกมเดิม พี่ตูเล่นเกมเดิมเถอะ วันมาได้
โอ้ยพี่ถ่ายคลิปอยู่เสียงเข้า
ตูเล่นเกมเดิม
ไปล้างขี้มูกที่น้ำที่
งั้นเราก็จำเป็นต้องขายบ้านหลังนี้นะคะ เพื่อเอาเงินค่ะท่านผู้ชม <laughs> เราต้องขายบ้านนี้เพื่อเอาเงินนะคะท่านผู้ชม แล้วเราต้อง ไปสร้างบ้านใหม่นะ
ยิ้มหวานให้ป้า
ว้าวสายเติมค่ะ
แล้ว
ปั่นจักรยานพร้อมกับการถือเงินไปด้วยไม่ได้นะคะ เอาเงินใส่ในคีย์บอร์ดกระเป๋าก่อน
นี่ครับแต่โง่
โอ้ยสิงโต
มึง
โอเค เรานะคะจะจะย้ายบ้านค่ะ แล้วเราจะเอาเงินไปฝากธนาคารแล้วจะเอาเงินไปเก็บไว้ในที่ที่ เราชอบเอาไปเก็บบ่อยๆทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน ท่านพ่อท่านแม่ให้มา ให้มาเก็บที่นี่บ่อยๆแต่ท่านพ่อท่านแม่เสียไปแล้วค่ะ อาจจะ สะดุด อาจจะ เอ้ยเอ้ยยากอ่ะ กดปุ่มยากจังเลย
ขมวน ไปไหม ไปไหม
กดได้สักที ขึ้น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 กระโดดถอยหลัง เอ้ย นี่ค่ะ พ่อท่านแม่บอกให้มาเก็บเงินนะคะ โอเค เก็บละ
อ่ะ
ลงมาได้
ตามนะ
โอเค ค่อยๆลง ค่อยๆลง ค่อยๆลง
อ่า
ว้าว ซื้อที่อะไรไม่รู้ใกล้ไกลจะซื้อรถ มีเงินพอซื้อรถอยู่ ขออนุญาตข้ามนะคะ เราจะไปซื้อรถ โอเคค่ะ เราไม่ได้คือเราซื้อมาแล้วนะคะ แต่เราก็ไม่อยากให้ท่านผู้ชมเห็น รถคันโปกของเราที่เราชอบใช้ประจำ อะ เราชอบใช้ประจำนะคะ รถคันนี้
มันต้องก็
คือมันไกลมากๆ ท่านพ่อท่านแม่ก็เลือกบ้านเลือกที่ดินใหม่ไว้ ฉันก็รู้สึกโมโหท่านพ่อท่านแม่นิดหน่อย
ไป
เพราะเลือกที่ดินอะไรไกล มากๆแต่ดิฉันก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าถ้าไปทางนี้เป็นทางรัฐนะคะ นะฮะนะฮะ แต่มันก็ยังอยู่ไกลอยู่ดี คือ คือกะจะใช้ชีวิตประจำวันให้สนุกนะคะ เราได้มาขับรถเล่นซะได้สิคะ ควรจะใช้ชีวิตประจำวันให้สนุกแต่มาขับรถเล่นซะงั้นนะคะ
ไม่หลัง
น่าจะเป็นหมู่หมู่บ้านนี่แหละมั้ง หมู่บ้านแสนอัปรีหมู่บ้านแสนเล็ก ซูมไม่ได้ค่ะ
กูจะหมดแต่แบบข้างกันจัง
ก็ตามนี้ค่ะ โอ้โห เป็นหมู่บ้านจริงๆ บ้านมีแค่สองหลัง
ตัวจกกันน้ำเข้าบ้าน เข้าบ้านน้องตัวจัง
โอ๊ยตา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 ยขอโทษค่ะ
อืม อืมแล้วกด
เราจะเอาบ้านสำหรับรถโดยเฉพาะเหมือนเขาดีไหมคะ หรือว่าเราจะเอา งั้น เราจะเอาบ้านหลังเล็กๆนะคะ แล้วเราไม่เสร็จโดนปล้นด้วยค่ะ เสียงเขาไม่ไม่รู้ แต่ที่รู้ รถ
แต่ยังไม่มี มีทุกอย่าง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเข้าไปเข้าไปไปแล้วเข้าไปล็อกประตูด้านในค่ะ เราขี้เกียจมาก Can you hear me? เฮ้ยเปิดสิฟ้า โอเคค่ะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้ขับบุ๊กไม่เปิดค่ะ และเราจะไม่ไปโรงเรียนอีกแล้ว
คนซื้อก็มีปกไข่ด้วย
โอเค วันนี้เราใช้ชีวิตประจำวันนะคะ แต่ขอเวลาไม่แต่ขอเวลาถอดผ้าพันแผลว้าว หายเร็วมากเลยค่ะท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ย ไม่นั่งคอมแล้ว คือเราหายเร็วนะท่านผู้ชม ตู้เซฟมีเงินอยู่นิดๆหน่อยๆประมาณ
สั่งมา ได้แป๊บหนึ่งถุง
ล้านหนึ่งล้านหนึ่ง ล้านหนึ่งเก็บไว้ล้านหนึ่งเพราะรู้ไหมทำไมมันถึงเป็นล้านหนึ่งนะคะ เห็นเห็น
ไอ้ตุ้ยคนหนึ่ง
ฉันรู้สึกรำคาญพวกที่กดกิ่งหน้าบ้านฉันจังเลยค่ะ
ไม่อยากใช้
ไอ้ฝาแฝดด้วย
ไอ้ตุ้ยคนหนึ่งมือถือนี่นะมันต้องเอาอะของเขา
สวัสดีค่ะ ตึงตึง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รีบๆออกไปนะคะ เพื่อนคุณโดนแล้วคุณจะโดนอีกคนนึงนะคะ คือเราเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดนะคะ เราไม่เคยเศร้า เราไม่เคยเหนื่อย คือคือคือ
ก็มันไม่ไปแต่หมอยุ่ง
คือแค่ทำหน้าตกใจก็คือ โอเคนะคะ เราจะใช้เวลาแต่งตัวสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะการแต่งตัว ที่เปลี่ยนไปนิดหน่อย เปลี่ยนไปแค่นิดเดียวจริงๆค่ะ เราจะไม่เปลี่ยนสีบ้านค่ะ ใช้สี คือเราชอบเป็นนักยูทูบเบอร์แบบแบบเรามาก ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะใช้เวลาแต่งตัวกันมาเป็นเหมือนเดิมและคลิปนี้จะจบทันทีนะคะ คือหลังจากที่เราใช้เวลาแต่งตัวไปนะคะ ตอนนี้เราก็จะขอว่า โอเคตอนเราแต่งตัวเสร็จไปแล้วนะคะ ก็ bye bye นะคะท่านผู้ชม bye bye